ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ที่หลงเข้ามารับชมด้วยนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ ว่าไงหนอพวกเขาแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน เป็นไปได้ไหมที่พวกมันจะมีปรมาจารย์คอยช่วยเหลือ ปรมาจารย์ผู้นั้นต้องแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่เราได้ลงนามในสัญญา การไม่แทรกแซงไปแล้วไม่ใช่หรือไง หรือว่าพวกมันคิดจะทำลายกฎก่อน และในตอนนี้ก็ยังมีผู้บุกรุกอีก ฉันต้องสงบสติอารมณ์เอาไว้ไม่ว่ามันจะเป็นใคร ฉันต้องเตรียมตัวในการต่อสู้ทุกเมื่อไอ้เวรหน้าไหนที่กล้าเข้ามา ฉันจะฆ่ามันให้หมด ท่านขอ มันมาแล้ว มันแค่คนเดียวฆ่าสมาชิกทั้งหมดของพวกเรา คนเดียวอย่างนั้นเหรอ แน่ใจเหรอว่าพวกมันไม่ได้มีมากขนาดนั้นแค่คนเดียวเนี่ยเนาะแน่ใจครับเพียงแค่คนเดียวดาบของเขาทรงพลังเป็นอย่างมากเพียงแค่สะบัดครั้งเดียวพวกเราก็ตายกันหมดแล้ว ดาบของฉันมันทรงพลังจริงๆเพราะว่ามีดาบนี่ ข้าก็เลยสามารถสังหารศัตรูที่น่าเกรงขามได้ ไอ้หนูทำไมแกถึง มาทำลายสมาคมอู่หวงของพวกเราก่อน ยังต้องถามอีกอย่างนั้นหรอ ฉันบอกพวกแกไปแล้วไม่ใช่หรือไง ว่าอย่าส่งคนมาที่เสี่ยวเซีย ถ้าพวกแกยังไม่อยากตายและที่ฉันมาถึงที่นี่เป็นเพราะว่าพวกแก ส่งคนมาหาฉันก่อนไม่ใช่หรือไง เพราะแบบนั้น แกจะต้องตายที่นี่ เข้ามาแล้วออร่าของเขาแข็งแกร่งมาก ไม่สิออร่าของผู้ชายคนนี้เหมือนกับฉันจริงๆการต่อสู้กับเขามันคงจะยากมากแต่ฉันก็ไม่สามารถถอยได้อีกแล้ว เมื่ออาเชพลังของฉันถูกสะท้อนออกมา เขาสามารถต้านทานพลังของฉันได้และสามารถยืนหยัดได้อย่างง่ายดาย สมแล้วที่ได้รับความเชื่อถือจากผู้คนเหล่านี้ ไม่น่าแปลกใจเลย ที่เขาเป็นผู้มีอำนาจในประเทศแห่งนี้ หากคำนวณจากความแข็งแกร่งของเขา เขาสามารถอยู่ใน30อันดับแรก ของบอร์ดปรมาจารย์ได้ ฉันอาจกำลังต่อสู้กับบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศแห่งนี้ เย่เฉินฉันต้องยอมรับว่านายแข็งแกร่งมากด้วยอายุเท่านี้ นายคงถูกยอมรับ ว่าเป็นอัจฉริยะได้เลย แต่น่าเสียดายที่นายก็มีปัญหากับฉัน ฉันได้เริ่มฝึกฝนทักษะการต่อสู้ตั้งแต่อายุ3 ขวบ และตอนนี้ฉันก็เชี่ยวชาญมาทุกอย่างแล้ว หากผู้บุกรุกมาจาก10 อันดับแรกของบอร์ดปรมาจารย์ฉันคงต้องระวังตัวแต่ว่าตอนนี้ มันเป็นแค่เด็กวัยเดียวคนหนึ่ง ดูเหมือนว่าแก กำลังมองหาความตาย อะไรกันเนี่ยดาบของฉัน มีร่องรอยความเสียหายอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าดาบของนายจะเป็นอาวุธวิญญาณระดับสูงใช่ไหม ดาบล้ำค่าเช่นนี้มันไม่คู่ควร กับเด็กเมื่อวานซืนหรอกหนอ ฉันพูดนี้จะยึดดาบของแกมาซะ อาวุธลับ หน่อยไอเด็กเวรนี่ไปตายซะ หมัดสังหารออชูล่อ เจ้าเด็กคนนี้บ้าไปแล้ว แกคิดว่าแก จะสามารถเอาชนะฉันด้วยหมัดได้อย่างนั้นเหรอ การต่อสู้ด้วยวิธีนี้เป็นการวัดพลังอย่างแท้จริงฉันได้ต่อสู้กับทุกคนที่แข็งแกร่งในประเทศแห่งนี้แต่ก็ไม่มีใคร สามารถเอาชนะฉันได้ แล้วเหตุผลที่ฉันชนะเป็นเพราะว่าฉันแข็งแกร่งที่สุดยังไงเหรอ อะไรกัน ทักษะการต่อสู้ของเขา มันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆหรือว่านี่มัน เย่เฉิน แกลอกเลียนทักษะของฉัน ไม่ใช่ต่อสู้ฉันเนี่ยเนาะ ได้เลย ฉันจะสอนให้แกรู้สึก ถึงความต่างชั้นของพลังเอง ถ้าฉันเอาจริงขึ้นมา แกมันก็แค่ขยะ โถ่เอ๋ยช่องว่างของพลังมันใหญ่เกินไป ถ้าเป็นแบบนี้ฉันคงต้องใช้สิ่งนั้นแม้ว่าฉันไม่อยากใช้มันก็ตาม เย่เฉินจำหน้าของฉันเอาไว้ฉันนี่แหละเป็นคนที่ฆ่าแก แม้แต่สำนักศิลปะการต่อสู้ก็ยังต้องหวาดกลัวฉัน แล้วแกเป็นแค่เด็กคิดเหรอว่าแก จะทำอะไรฉันได้ จำหน้าของฉันเอาไว้ในชาติหน้าอย่าได้มาหาเรื่องฉันอีก เฉินชิงชางจงออกมา บ้าเอ๋ยใครก่อนที่เข้ามาแทรกแซงขอเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีใครเทียบได้ อะไรเนี่ยมันคืออะไรก่อน ทำไมคุณถึงช่วยเด็กคนนั้นเหรอ ฉันคือเฉินชิงชองเฉินชิงชองผู้ที่สามารถเผาทุกอย่างด้วยมือเดียว หอเฉินชิงชองฉันรู้จักชื่อทุกคนในร้อยอันดับแรกของบอร์ดปรมาจารย์แต่ชื่อแบบนี้ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย มีปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งมากขนาดนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอ เขาสามารถซ่อนตัวจนมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไง หลายชื่อของบอร์ดปรมาจารย์คงไม่สามารถรองรับพลังของเขาได้ ขอบคุณผู้อาวุโส ในฐานะเจ้าของสุสานการกลับชาติมาเกิดมันเป็นหน้าที่ของฉันที่จะช่วยเหลือคุณ ตอนนี้พวกเราควรจะจัดการกับโมตัวนี้เช่นไร ผู้ยิ่งใหญ่โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย บุคคลเช่นนี้เป็นใครมาจากไหนกันเขาดูเหมือนสิ่งมีชีวิตอมตะในตำนานมากจริงๆหากเราปล่อยเขาไป เราจะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในมือของเราแต่ภาระของเขามันสูงเกินไป ฉันไม่สามารถบังคับเขาด้วยเรื่องของฉันได้ เจ้าสนใจ ทำสัญญาเลือดไหม โอ้ สัญญาเลือดคือการถูกควบคุมโดยสมบูรณ์โดยไม่สามารถทำอะไรได้เลยแต่ยังไงสอ มันก็ดีกว่าที่ต้องมาตาย ด้วยการบ่มเพาะของคุณ ยังไม่สามารถควบคุมได้ด้วยเรื่องของคุณเองแต่การควบคุมแก่นแท้ของเรื่องเขานั้น ได้ผลดีเช่นกันตอนนี้ฉันกำลัง ฉีดเลือดบริสุทธิ์ของเขา ลงสู่ห้วงจิตวิญญาณของคุณคุณควรคิดเรื่องนี้ รวบรวม ผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดเมตตากับผมด้วยคุณเย่จากนี้ไป ผมขอรับใช้คุณได้เลยจากนี้ไป นายคือผู้รับใช้ของฉัน ผลของทักษะนี้ช่างพิเศษจริงๆรู้สึกได้ถึงชีวิตของเขาอยู่ในมือของฉันถ้าฉันอยากฆ่าเขาแค่คิดเขาก็ตายแล้ว คีทาโนะ จัดห้องให้ฉันทีฉันมีบางอย่างจะคุยกับผู้อาวุโส ได้เลยครับคุณเย่ บ้าเอ๋ยฉันไม่เคยคิดเลย ว่าฉันจะต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ ความแข็งแกร่งของคุณมันต่ำเกินไป ต่ำกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก ผู้อาวุโส ผมขอทราบระดับการฝึกของคุณได้ไหม เขาคงจะเอาฉันไปเทียบกับตัวเองเนี่ยนะ บ้าหรือไง เป็นการดีกว่าที่คุณจะไม่รู้ มันอาจจะส่งผลต่อจิตใจของคุณ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ การปรับปรุงความแข็งแกร่งของคุณ ด้วยความแข็งแกร่งเท่านี้ คุณยังไม่สามารถรู้ความลับเบื้องหลังสุสานได้ ความลับเบื้องหลังของสุสานการกลับชาติมาเกิด ผมก็อยากรู้จริงๆ พวกคุณแข็งแกร่งมาก แต่ว่าทำไม ถึงติดอยู่ข้างในนั้น